Revo สองจุดสี่ E Plus เกียร์ออโต้ สี่ประตูรีวิวครับผม เอาละฮะกลับสวัสดีคุณลูกค้าทุกคนนะครับผมกลับมาเจอกับผมกรเพชรยนต์อีกแล้วนะครับผมอ่าอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผมอ่าวันนี้เราก็อยู่กับ Revo สองจุดสี่ E Plus นะครับเกียร์ออโต้นะครับสีดำนะฮะนี่ลุคแบบนี้เลยใครกำลังมองหาสี่ประตูอยู่นี่ต้องดูคลิปนี้เลยนะครับผมอ่าผมบอกเลยครับว่าคันนี้นะครับคุ้มมากนะครับราคาก็จับต้องได้ปีไม่ลึกมากไมล์ก็กลางๆนะครับถือว่าไม่ไม่ได้เยอะเลยทีเดียวนะครับผมนี่ผมจะพามาดูที่ตรงด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับซึ่งรุ่นนี้นะครับต้องต้องแจ้งลูกค้าก่อนว่าเป็นตัวเกรด E Plus นะไม่อ่ารุ่นนี้จะมีสองเกรดนะก็คือเกรด E ธรรมดาแล้วก็ E Plus นะครับซึ่งตัว E Plus เนี่ยออปชันที่ได้เพิ่มมาในในรุ่นนี้ก็คือจะมีหน้าจอพร้อมกล้องมองหลังเข้ามาให้แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยจะเป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยแล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะครับอ่านี่ก็จะเป็นในรุ่นของตัวเกรด E Plus นะครับผมอ่านี่ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ daytime ด้านบนนะครับผมด้านล่างจะมีไฟตัดหมอกนะครับพร้อมกับคิ้วนะครับคิ้วตกแต่งไฟตัดหมอกแบบโครเมียมนะครับผมซึ่งอ่าชุดพวกนี้อาจจะติดมาจากโรงงานเลยนะครับผมได้แบบนี้เลยนะครับกระจังหน้านะครับก็จะเป็นตัวหน้าอ่าเป็นเป็นหน้าหล่อนะครับผมตัวนี้เขาเรียกตัวหน้าหล่อนะอ่านี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าเขาก็จะมีคิ้วนะครับคิ้วตกแต่งนะครับมาให้ด้วยนะครับเป็นเป็นออกสีโทนส้มๆหน่อยนะครับอ่าก็ตัดกับตัวสีดำดีนะผมว่ามันก็ดูดูแบบดูดุดีอ่ะอ่านี่ มีกระจกอ่ามองมองข้างแบบตรงอ่าตรงฝากระโปรงมาให้อีกอันนึงนะครับตกแต่งด้วยสติกเกอร์ ที อาร์ ดี Sport Revo นะครับผมตัวนี้เป็นสติกเกอร์แท้จากโรงงานเลยนะครับผมอ่าเขาอาจเจ้าของเก่าอาจจะมีการซื้อติดมาให้เรียบร้อยนะครับนี่มีคิ้วตกแต่งก็จะเป็นโทนสีส้มๆแบบนี้เลยนะครับล้อแม็กนะครับผมตัวนี้นะครับต้องต้องบอกว่าอ่าเดิมจากโรงงานเนี่ยมันมันไม่ใช่แม็กตัวนี้นะอันเนี้ยเท่าที่ผมดูเนี่ยน่าจะเป็นแม็กของตัว Fortuner นะครับผมนี่ไม่ต้องไปหาซื้อใส่เองให้เสียเวลานะครับตัวนี้น่าจะเป็นของตัวแม็กตัว Fortuner นะครับเป็นเป็นสีอ่าสีเทาปัดเงานะครับผมอ่าสเปคยางจากโรงงานนะครับรุ่นนี้จะอยู่ที่ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับอ่าก็จะได้เป็นเกรดนี้เลย นะครับไม่ต้องติดเองให้เสียเวลานะครับผมรถอยู่ในสภาพเดิมๆนะครับพร้อมใช้งานนะครับซุ้มล้อก็มีมาให้แล้วนะครับผมอ่าสี่ประตูกระบะก็นี่มีพื้นที่ใช้สอยก็ประมาณนี้เลยนะครับตัวนี้เป็น liner แท้จากโรงงานด้วยนะฮะ ด้านหลัง ก็จะมาเจอกับตัวสัญลักษณ์ของตัว Hilux Revo Grade E นะครับผมอ่าแต่จริงเป็นตัว E Plus นะครับ อ่าลงมาอีกก็จะเป็นอ่าโลโก้ของตัว Hilux Revo เขานะครับฝั่งซ้ายก็จะเป็นโลโก้ของทาง Toyota นะครับซึ่งก็อยู่ครบถ้วนหมดนะครับผมคันนี้นะครับต้องบอกว่ารถอยู่ในสภาพที่เดิมๆนะครับไม่เคยมีชนหนักนะครับอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานได้เลยนะครับนี่คิ้วตกแต่งก็มีมาให้หมดแล้วนะครับผมอ่าเดี๋ยวที่ผมพาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างนะฮะ โอเคครับ ทีนี้มาที่ภายในกันบ้างนะครับสำหรับตัว สองจุดสี่ E Plus นะครับผมรุ่นนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับตัวไฟหน้าแบบอัตโนมัติแล้วนะครับ ปรับที่ก้านตรงนี้ได้เลยนะครับผมกลางคืนเปิดเองอัตโนมัติกลางวันตัดเองเป็นไฟ daytime นะครับไม่ต้องมานั่งบิดเองให้เสียเวลา มาพร้อมกับตัวหน้าจอพร้อมกล้องมองหลังนะครับแท้จากโรงงานนะครับออกมาแบบนี้เลยนะครับผมซึ่งถ้าเป็น E ธรรมดาจะไม่มีนะหน้าจอกล้องอ่ะแต่ว่าตัวเนี้ยอ่าตัว E Plus เนี่ยเขามีมาให้แล้วนะครับผมแล้วก็แอร์อ่าตัวตัวแอร์เนี่ยยังเป็นแอร์แบบบิดปกติอยู่นะครับจะมืดหน่อยนะขอทานโทษคุณลูกค้าด้วยนะครับผมอ่าจะเป็นแอร์แบบบิดปกติแล้วนะครับจะไม่ใช่แอร์ออโต้แอร์ออโต้จะเป็นรุ่น G เนาะ แล้วก็รุ่นนี้จะมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัตินะครับผมอ่าแล้วก็มีปรับสามารถปรับเป็นตัวเกียร์ manual ได้นะครับอ่าขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับผมปรับมาที่ S บวกลบได้เลยนะครับแล้วก็ตัว Drive Mode นะครับเนี่ยโอ้โหมืดหน่อยนะเนี่ย ตัว Drive Mode เนี่ยนะครับจะจะมีเลือกอยู่มี Eco แล้วก็ตัว Power Mode นะครับให้ให้คุณลูกค้าเลือกเลือกใช้งานได้เลยนะครับผมอ่าอยู่ที่ว่าอยากได้อัตราเร่งดีก็ไป Power นะครับอยากได้โหมดประหยัดก็ไป Eco นะครับผมอ่าภาพรวมก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวอ่า Revo สองจุดสี่ E Plus สี่ประตูสีดำคันนี้นะครับผมหากว่าคุณลูกค้าสนใจนะครับก็ติดต่อผมมาได้ตามช่องทางต่างๆได้เลย ที่ผมจะผมจะแปะเอาไว้ให้นะครับผมอ่าทีนี้นะครับผมจะพาพามาดูราคาบ้างนะครับคันนี้นะครับราคาตั้งขายจะอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมรุ่นนี้จะเป็นเกรดปี สองพันสิบแปด นะราคาตั้งขายอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ผ่านการใช้งานไปแล้ว หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับแล้วในสภาพโดยรวมเนี่ยต้องบอกว่าพร้อมใช้งานมากๆนะครับลูกค้าเอารถกับเราเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่หมดเลยนะครับผมไม่ต้องเป็นห่วงนะครับในเรื่องของตรงนั้นเราดูแลให้แน่นอนนะครับผมแล้วก็ฟรีบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้คุณลูกค้าอีกหนึ่งปีนะครับอ่าเรียกใช้บริการเราได้ตลอดเลยนะครับผมอ่าแล้วก็อ่าลูกค้าอยากให้ผมรีวิวรถรุ่นอะไรอีกนะครับในในรอบหน้าเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้นะแต่ว่าผมจะพยายามลงอ่าลงคลิปทุกวันนะครับอ่ารีวิวรถทุกวันนะครับให้คุณลูกค้าได้เลือกดูนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องลาคุณลูกค้าไปก่อนนะครับโอกาสหน้าผมจะมารีวิวรถรุ่นอะไรให้คุณลูกค้าได้ดูเนี่ยคอยติดตามผมไว้เลยนะครับสวัสดีครับ